สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Erieric channel นะคะวันนี้ก็จะมาทำน้ำแข็งใส
ทำน้ำแข็งใสจากอะไรคะ
อาปังแม่
เครื่องปั่นอังปังแมน เครื่องนี้นี่เอง น่ารักมากอ้าว
หัวหลุดเลยบีบยังสวยหัวหลุด
หัวหลุดเลย ที่อังปังแมนใช้งานคุ้มมากนะคะทุกคน ใช้บ่อยมากใช่ไหมคะ ช่วงนี้หน้าร้อนอากาศร้อน เด็กๆ
ใช้คุ้มจนแบบไม่พังอ่ะ
เรียกร้องอยากกินน้ำแข็งใส เพราะว่าไม่สบายกันมาเป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ ไม่ได้กินน้ำเย็น
แล้วก็หายแล้ว
ตอนนี้หายแล้วกินได้แล้ว
แล้วก็อยากกินมากเลย
โอเคค่ะ ไปจัดไป
น้ำแข็งต้อง
ไปเลยค่ะ ไปเลยจ้า ลงหรือยัง เอลิกจะมุดหัวเข้าไปทำไม เอลิกเอ้ย เจ๊ปั่นอยู่ลูก
เอาแม่
ลงมาแล้วจ้าทุกคน ได้กินแล้ว
เชื่อไหม
ได้ไหมคะ
เชื่อไหม ได้เยอะไหม
นะเอาออกมาดูซิได้ยังไหมคะ ว้าวได้กินแล้ว
แบ่งด้วยนะ ว้าว อุ๊ย
อ่ะแบ่งกันแบ่งกัน
อุ๊ยขอโทษ
ยังเหลือน้ำแข็งอยู่
เหลือเยอะไหม
เหลืออยู่ครึ่งนึง
ว้าว ลาเลยนะคะ
ราดเลยค่ะ
ตกใจนะที่น้ำแดงไม่ออก
ราดลงไปเลยค่ะ รอบๆเลยค่ะ
เพลงมา
ตามด้วยนมข้นหวานค่ะ
อ้าวแล้วของยังไม่มีเหรอ
เดี๋ยวปั่นให้ลูก ให้เจ๊ก่อนครับ
แม่บอกไหนบอกว่าแบ่งกันงานไม่เหลือ
มันน้อยลูก เดี๋ยวแม่ปั่นให้ใหม่ครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ เย้ ได้กินแล้ว
สวยมากเลย
ลงมาแล้วจ้า
แม่อยากดูตอนนี้ แม่
ลงเนาะค่ะ ลงมาแล้วค่ะ
ลงแล้วกัน เยอะไหม
เยอะมาก เยอะมากเยอะมากค่ะ เต็มถ้วยเลยค่ะ เอลิก สมใจไหม เต็มถ้วยเอลิกเลย
ได้แค่นี้
โอเคพอแล้วค่ะ ให้น้องเลยค่ะ
หลิกลาดเลย
ลิกราดน้ำแดงไหมครับ
ไม่ลาด
กินอย่างนั้นเลยเหรอ
อยากกินเปล่าๆงั้นเดี๋ยวหนูขอเติมก่อน
อ้าวเอาช้อนมาตักลูกเอาช้อนมาตักครับ
อยากกินเปล่าๆขอเติมก่อนมันได้ไหม ไม่อยากกินเปล่าๆ
อาจ้ะจ้ะจ้ะ ตามสบายเลยค่ะ
ใครจะมาเติมอีกมีอีกอลิกมา อ้าวเดี๋ยวไม่เติมมีอีก ไว้เลยเยอะ หมดแล้วมีแค่นี้แล้ว
ชิมดูดูค่ะ
เอาแล้ว
เป็นไง เย็นชื่นใจไหมคะ
ให้น้องบ้างให้น้องบ้าง
เย็นชื่นใจไหมคะ
อร่อย ชิมไหมเล็กชิมไหมชิมเติมของเราเอง นี่พอเติมใหม่
เอริกน้ำแข็งเปล่าๆก็ฟินเหรอลูก
มันไม่ต้องแบบเพิ่มนมคงนมข้นเหมือนเจ้เลยเหรอ เพิ่มหน่อยไหม
ใส่หน่อยไหม
ไม่ใส่
อ่ะชวนน้องบองมากินด้วยดิ น้องบอง น้องบองกินน้ำแข็งใส
อยากช่วยก่อน อยากกินน้ำแข็งใสไหม
กินค่ะ กินด้วยค่ะ กินกับเอริกครับ
มันกินจริงๆได้ไหม น้ำปลาจริงนะไฟดูดนะ
เขาบอกเห็นไหมเขาบอกว่าไฟดูดเขานะ เขากลัว เขากลัวน้ำแข็ง <laughs> กลัวน้ำแข็งใสด้วยอ่ะ
แม่ เมื่อกี้อันนี้มายกใส่หน้าหนูเลย โอ๊ยพูดอะไรเดี๋ยวไม่ได้